สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ คลิปนี้สาวหวึ่ง จะไปที่วัดหงษ์ทองนะคะ อยู่ที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สาวหวึ่งก็จะไปข้างในนะคะ กราบไหว้พระก่อนค่ะ จากนั้นก็จะไปทำบุญประจำวันเกิดนะคะ ขอพรว่าขอให้มีผู้เข้ามาติดตามในช่องของสาวหวึ่ง Channel เยอะๆเลยนะคะ จากนั้นก็จะไปข้างบนค่ะ พาทุกคนเข้าไปดูไปชมบริ บริเวณรอบๆนะคะ ซึ่งอากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ นี่คือวิวของทะเลนะคะ สาวหวึ่งมาในช่วงในตอนน้ำลดนะคะ ถ้ามาในช่วงบ่ายๆเย็นๆน้ำจะขึ้นนะคะ จะทำให้ภาพออกมาสวยงามมากกว่านี้นะคะ บริเวณกว้างขวางค่ะ ลมเย็นสบายมากๆเลยนะคะ วิวดีค่ะสวยนะคะ จากนั้นสาวหวึ่งก็จะลงไปข้างล่างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะ เป็นของเป็นโซนของพระอภัยมณีม้านิลมังกรนะคะ แล้วก็มีผีเสื้อสมุทรด้วยค่ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็เยอะพอสมควรค่ะ มีร้านกาแฟสดด้วยนะคะข้างบน อย่าลืมกดติดตามให้สาวหวึ่งด้วยนะคะ คลิปนี้สาวหวึ่งไปก่อน สวัสดีค่ะ